ทุกคนวันนี้นะคะ Blox Fruits ได้อัปเดตแล้ว เย้ ซึ่ง Blox Fruits เนี่ยไม่ได้อัปเดตมาเป็นปี โอ้โห รอตั้งนาน วันนี้นะคะ พี่เนี่ยจะมาดูว่า Blox Fruits มีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน จากที่เราเข้าเกมมาเนี่ยสิ่งที่เห็นว่าแตกต่างนั่นก็คือนี่ Guitar Book ซึ่ง Guitar Book นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้เอาออกมาพายแบบนี้นะคะ เอ๊ ถือแบบนี้ โอ้โห เวลาใช้ skill นะคะทุกคน มีลีลาด้วยนะ เอออ่ะ กด X เออมันเด่งอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ <laughs> และสิ่งที่ขาดไม่ได้นั้นก็คือการอัปเดตผลมังกรครั้งที่ยิ่งใหญ่ น้องๆไม่ต้องบอกนะคะว่าพี่ Khawhung เนี่ยมีหรือเปล่า เพราะว่านี่พี่ Khawhung จัดมาแล้ว โอเคป้ามาดูว่า Blox Fruits เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงยังไง รู้สึกว่ามีใครกำลังมองเราอยู่ ใช่ไหม เวลาที่เราเดินไปที่ทางไหนเนี่ย เอ็น พี ซี ก็จะหันตามเรา โอเค รู้สึกว่าเลเวลเนี่ยมันจะไม่ max เหมือนเดิมนะคะ เลเวลตอนนี้ของพี่อยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ต่อไปน่าจะเวล สองพันหกร้อย นะคะทุกคน วีกว้างขึ้นน่ะทุกคน ตรงรับ quest อยู่ตรงนั้น เหมือนกับว่า เอ็น พี ซี เนี่ยอยู่ห่างกันนะคะทุกคน ตรงนี้มีสาม เดินมาตรงนี้ โอ้ยอยู่ห่างกันมากเลย โอ้โห ขี้เกียจวิ่งมานะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นสถานที่เวลแห่งหนึ่ง ที่แบบสวยมากๆเลย แล้วเราต้องรอให้เช้าก่อนนะคะทุกคน พี่จะได้ไปรีวิวที่เกาะไฮด้ากัน ได้ยินว่าเกาะนั้นเนี่ยมีความลับอะไรซ่อนอยู่ เกาะนี้ก็คงไม่มีความลับอะไรนะคะทุกคน เป็นแค่แบบเปลี่ยนแปลงโมเดลแล้วก็ให้เรามาเวลเหมือนเดิม อย่างแรกเลยนะคะที่พี่เห็นข้อดีของการเปลี่ยนโมเดลก่อนนี้อย่างแบบเด่นชัดเลยนั่นก็คือเวลาที่เราเดินมาเรียกเรือแบบนี้เนี่ยม่อนก็จะไม่ได้เดินมาตีเรา เออ เมื่อก่อนนะคะทุกคนเวลาที่เราจะวาร์ปไปหรือว่าซื้อเรือเนี่ยมันก็จะวิ่งมาตีเราเลย อย่างหนึ่งที่พี่สงสัยนะ จุดวาร์ปไปโลกสองตรงไหน อ๋อ โอเคค่ะทุกคน เอ็น พี ซี ตัวนี้นะคะ พาเราไปที่โลกสอง อยู่ตรงนี้นี่เอง ไม่เด่นเลยอะ วงน่าจะเป็นสีน้ำเงินหรือว่าเป็นสีอย่างอื่นนะคะ เกาะที่อัปเดตต่อไปนั่นก็คือเกาะไฮด้า เราจะใช้ผลประตูวาร์ปไปนะคะทุกคน เกาะไฮด้าตรงนี้เนี่ยเป็นเกาะที่แอดมินฉายตัวอย่างใช่ไหม ที่แบบว่ามีเห็นรูปมังกรตรงนี้เนี่ย จากที่เป็นคอลอสเซียมนะ กลายมาเป็นที่โล่งๆแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะทุกคน เรามาดูว่าเกาะไฮด้านี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะคะ จากที่ดูภายนอกแล้วเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงโคตรเยอะ เออ เปลี่ยนแปลงไปมากเลย จากปกติเดิมๆนะคะทุกคน อืมที่รับ quest เอ็น พี ซี ก็แปลกไปนะคะ โอเคอืมอุ๊ยอุ๊ยอันนั้นอะไรน่ะ เป็นหมู่บ้านที่เราฟาร์มหินมังกรใช่ไหม โอ้ยจริงด้วย โอ้โห หมู่บ้านหมู่บ้านอัปมงคลไม่น่ามา สร้างใหญ่ขึ้นมากเลยนะคะทุกคน มา มาดูว่าใต้น้ำตกเนี่ย ที่ทำดาบผู้มันจะเหมือนเดิมไหม โอ้ ประตูนี้เล็กกว่าเดิมนะ โอเค ม่อนยังอยู่ที่เดิม โอ้โห ว่าแต่ช่องเข้าเนี่ยมันสูงเกินไปนะ สูงเกินไปนะ เออแบบถ้าหากใครไม่มีผลบินหรืออะไรเนี่ย มันจะเข้ายังไง มันเหมือนมีกำแพงอะไรกั้นอยู่ค่ะทุกคนไม่ให้เข้าไปข้างใน โอ้ ต้นไม้สีแดง โอ้มอนตรงนี้น่าจะฟาร์มง่ายมากเลยนะคะทุกคน มันอยู่ใกล้ๆกันน่ะ นี่หัวมังกรสามหัวด้วยเฮ้ย บอสเกิดแล้วเหรอ ห้องอยู่นานขนาดนั้นเลยเหรอ บอสเปลี่ยนไปค่ะทุกคน แฮนค็อกนั่นเธอเหรอ ทุกคนเห็นอะไรไหม เหมือนกับว่ามีไอปีศาจอยู่ที่ปราสาทนั้น โอเค ไปดูกันว่ามันคืออะไรหุย อะไรเนี่ย มังกร โดโจ แอดมิน แอดมินมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย เรียนรู้ อ๋อ หมัดมังกรค่ะทุกคน ตรงนี้น่าจะเป็นการเรียนรู้หมัดมังกรนะคะ จากการเรียนรู้หมัดมังกรที่เกาะเรือผีเนี่ย ย้ายมาตรงนี้แล้ว อุ๊ย ตรงนี้อะไรอะ ถ้าหากเราใช้ผลมังกรตรงนี้จะเข้าได้ไหม โอเคค่ะ คงจะเป็นคลิปหน้านะคะทุกคน นี่ตรงข้างในนี้มันคืออะไร ผู้ฝึกซ้อมเหรอ โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปคลิปหน้านะคะ เราจะค้นหาความลับของ เอ็น พี ซี ตัวนี้ว่าเขาเนี่ยให้ทำอะไร Dragon Hunter เป็นการอัปเกรดทุกคน เออ่าน สามารถอ่านได้ค่ะทุกคนเอาไว้ก่อนป้าถ้าหากพี่ฟาร์ม mastery เต็มแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราลองมาคุยกับ เอ็น พี ซี พวกนี้ดูว่าต่อไปมังกรของพวกเราเนี่ยจะทำยังไง โอเค ปะ เกาะต่อไป ต่อมาเกาะสุดท้าย นั่นอะไรอ่ะทุกคน โอเคไปดูกัน เหมือนกับว่าเกาะสุดท้ายเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยนะคะทุกคนนอกจากตรงนี้ ฝั่งนู้นก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย โอ้โหดาบโคตรสวย ดาบเราโคตรสวย ข้างล่าง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวนะ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นที่เวลเหรอ อ๋อ เป็นที่เวลค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะ เป็นที่เพิ่มเลเวล แต่ม่อนเนี่ยอยู่ใกล้กันมากเลยนะ ใกล้กันน่าจะตีง่าย น่าจะเวลขึ้นง่าย โอ้โห ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือ ท่าเรือมาอยู่ตรงนี้เลยเหรอ โอเคค่ะทุกคนเกาะสุดท้ายนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงแค่นั้นน่ะ เป็นการเพิ่มม่อนที่เพิ่มเลเวลของเรา โอเค ตรงนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงค่ะทุกคนโอ้นึกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแค่สามเกาะ เกาะนี้ก็เปลี่ยนเหมือนกัน น่าจะฟาร์มยากนะคะทุกคน เพราะว่าม่อนเนี่ยเกิดกระจายกันมากเลย มีนายโจรสลัดตรงนี้ด้วย นาย นายทำอะไรอะ่ะ พูดคุย ว่าไง เอ้า กัปตันของกลุ่มโจรสลัด อ้าว กัปตันมาอยู่ตรงนี้นี่เอง ไม่ได้อยู่โลกหนึ่งเหรอ แล้วนายมาทำอะไรเนี่ย บอสน่าจะเกิดตรงนี้นะคะทุกคน แต่ติดที่ว่าทุกคนเนี่ยต้องปีนเขาขึ้นมาตีบอส มันค่อนข้างจะยากนะ เออ มันค่อนข้างจะยากนะคะทุกคนกับการที่เราจะไต่ภูเขาขึ้นไปตีบอส แต่พี่เชื่อว่าทุกคนอะทำได้อยู่แล้ว โอเค ป้าเรามาดูว่าผลปีศาจเนี่ยจะเกิดผลอะไรคะทุกคน ผลแรกของการอัปเดตจะเป็นผลอะไร อยู่ตรงไหนเอ่ย ห้าสิบ สี่แปด เอ๊ะผล โอ้โห ผลยางค่ะทุกคน วิทำไมผลยางมันเล็กกว่าเดิมเนี่ย เออ เหมือนกับว่าผลปีศาจเนี่ยมันเล็กกว่าเดิมนะคะทุกคน ถ้าเทียบกับตัวเราเมื่อก่อน หรือว่าพี่คิดไปเองโอเคค่ะทุกคนการอัปเดตของ Blox Fruits เนี่ยมีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมด สี่ เกาะด้วยกัน จากที่ดูแล้วเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนคลิปหน้าเนี่ยเราก็จะเป็นการรีวิวผลมังกร สิ่งหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่ง ที่พี่ลืมบอกนั่นก็คือนี่น้องๆอาจจะเห็นแล้วแหละ อืม นี่ เป็นการกดเผาค่ะทุกคน จากที่เมื่อก่อนนะคะ ทุกคนเป็นวงกลมสีฟ้าของเผ่าเงือกของเรา กลายเป็น กลายเป็นแบบนี้ โอ้ นี่ โอเคค่ะทุกคน ถ้าหากใครชอบคลิปพี่นะ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย